สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์เดี๋ยววันนี้มาสรุปผลการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนครั้งที่ 21 ปี 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเกมการแข่งขันในวันสุดท้ายนะครับรอบชิงเหรียญทอง ทั้งในประเภททีมชายแล้วก็ประเภททีมหญิงนะครับก็ทีมไทยของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ทั้งในประเภททีมชาย แล้วก็ประเภททีมหญิงนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเกมการแข่งขันในวันนี้กันนะครับผมอ่ะก่อนที่ไปติดตามก็เช่นเคยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับกีฬามออาเซียนนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็มีแค่คู่ชิงนะไม่มีชิงที่3นะครับทีมหญิงเนี่ยมี4ทีมก็จริงนะฮะอันดับ 1 2 ก็เข้าชิง อันดับ 3 ก็คือได้เหรียญทองแดงไปเลยนะครับไม่มีชิงนะครับผู้ชายก็เหมือนกันนะฮะ1 2 เข้าชิงนะฮะอันดับ 3 ก็ได้เหรียญทองแดงไปเลย ซึ่งก่อนเกมเนี่ยอันดับ 3 ที่ได้เหรียญทองแดงไปแล้วนั่นก็คือสิงคโปร์นะครับทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันนะครับว่าเหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับเกมในคู่ชิงพูดถึงทีมหญิงก่อนแล้วกันนะครับในประเภททีมหญิงก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมไทยกับอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับซึ่งก็ทั้งสองทีมเจอกันมาในรอบแรก แล้วก็เจอกันไปเมื่อวานนี้นี่เองนะครับชนะมานะทีมไทยชนะมา 3-0 เซตก็ถือว่าเป็นการชนะด้วยสถานการณ์ที่เราก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีกว่านะครับผมรวมไปถึงรูปแบบการเล่นอะไรพวกนี้มันก็เราก็ทำได้ดีนะคือผมดูแล้วแหละว่าแต่ละเกมแต่ละแมตช์ที่เราลงสนามคู่แข่ง ในโซนเนี้ยนะครับรวมไปถึงรายการแข่งขันด้วยนะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะห่างนะครับคือถ้าเทียบกันในแต่ละปีนะในการแข่งขันกีฬามออาเซียนเนี่ยนะครับมันก็แทบจะไม่ค่อยมีครั้งไหนที่มันจะสูสีเลย มันก็อารมณ์เหมือนกับซีเกมมาแหละในประเภททีมหญิงนะผมรู้สึกว่าทีมหญิงของเราอะนะฮะต่อให้ไม่ใช่ชุดใหญ่ชุดหลักมาแข่งนะครับมาเจอคู่แข่งที่เขาก็ไม่ใช่ชุดใหญ่ชุดหลักเข้าไปอีกอะมันก็เลยแบบเกมมันเลยค่อนข้างห่างนิดนึงตั้งแต่ใน นัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับที่ทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะทางอินโดนีเซียไปได้ 3-0 แล้วก็เราก็ใช้ตัวหลักนะนัดที่แล้วเราก็ใช้ตัวหลักเหมือนกันแต่ก็แล้วก็ถือว่าเราก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยเพราะว่าเราพักมา2วันแล้วนะฮะโค้ชก็ให้ใช้ตัวหลักส่วนเกมในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะฮะก็ยังคงเป็นทีมไทยที่ยังส่งผู้เล่นตัวหลักมือเซตเป็นสุภจาคำตารักษานะครับหัวเสา2คนเป็นดลพรสินโพนะครับจับคู่กับกันที่มาอีกประชาส่วนบีหลังก็เป็นวิรัญยุพาอินจันทร์บอลเร็วนะครับเป็นธีรวรรณแสงอบหัวหน้าทีมแล้วก็กัญญรัตน์ขุนเมืองนะครับขณะที่อินโดนีเซียเขาก็มีตัวลีกบ้างนะก็มีบางคนแล้วก็เป็นตัวที่เคยเล่นทีมชาติชุดใหญ่ด้วยบางคนแต่ผมจำได้ไม่หมดนะว่ามีใครบ้างนะฮะแต่ดูจากเกมการเล่นในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็ถือว่าเซตแรกนี่ค่อนข้างสูสีนะในช่วงต้นเกมแต่ว่าพอเล่นกันไปกันมาสักพักหนึ่งประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมไทยก็ค่อนข้างที่จะดีกว่ารวมไปถึงบอลเสิร์ฟเราก็ทำได้ดีนะฮะอินโดนีเซียเองก็อาจจะมีเรื่องของข้อผิดพลาดในเรื่องของเกมรับเสิร์ฟแล้วก็เกมรุกด้วยนะเซตแรกก็ทีมไทยชนะไป 25-21 แล้วก็พอเราชนะเซตแรกปุ๊บมันก็เลยทำให้ความมั่นใจในเกมของเรามันก็ มีมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีมไทยของเราเองก็เริ่มที่จะเล่นได้ดีมากขึ้นอินโดก็เสียเองค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เซต2เซต3ทีมไทยก็ไม่มีปัญหานะครับเก็บชัยชนะไปได้ที่คะแนน 25-17 แล้วก็ 25-18 คะแนนนะครับโดยที่เราก็ถือว่าวันนี้เราส่งตัวหลักลงมากันหมดเลยสำรองนี่เปลี่ยนเป็นแค่บอลหน้า3บ้างเปลี่ยนลงมานิดๆหน่อยๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเกมต้องปรับเกมอะไรเยอะนะครับซึ่งสุดท้ายก็เราก็ทำได้นะครับชนะอินโดนีเซียไป 3-0 เซตนะครับโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นผู้เล่นของอินโดนีเซียนะครับเบอร์4นะทำไปได้18คะแนนนะครับรองลงมาเนี่ยเป็นทีมไทยของเรานะครับ2คนก็คือวิรัญยุพาอินจันทร์แล้วก็ดลพรสินโพนะครับทำไปได้คนละ14คะแนนด้วยกันนะฮะก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติไทยในเกมนัดนี้นะครับโดยที่สถิติตัวเลขเนี่ย error อินโดนีเซีย error มาให้เรา18เลยนะไทย error ไปแค่7คะแนนก็ถือว่าเราลดข้อผิดพลาดของเราได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นผู้ชนะไปได้ในเกมนัดนี้นะครับทีมไทยก็คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จนะครับผมไม่รู้ว่ากี่สมัยแล้วนะแต่เท่าที่จำได้ตั้งแต่มาทำงานเมื่อปี 2014 เราก็น่าจะเป็นแชมป์มาตลอดนะ 2014 เนี่ยก็น่าจะไปแข่งที่อินโดเหมือนกันนะฮะตอนนั้นเราก็เป็นแชมป์นะตอนนั้นมีพรพันธ์มีอะไรพวกนี้มาเล่นด้วยนะฮะตอนนั้นก็ชนะไม่รู้ชนะใครจำไม่ได้แล้วก็ได้แชมป์นะแต่จะเหนื่อยเนี่ยก็คือผู้ชายปีนั้นผู้ชายชนะอินโด 3-2 แล้วก็มา 2016 2018 เนี่ยไปเล่นที่พม่านะครับตอนนั้นมีแค่3ทีมเองนะฮะแล้วก็สบายๆนะทีมหญิงเราได้แชมป์ 2020 ไม่มีแข่ง 2022 แข่งแต่ว่าทีมหญิงไม่ได้เล่นเนาะก็เท่ากับว่าทีมหญิงของเราเป็นการกลับมาคว้าเหรียญทองครั้งแรกนะตั้งแต่ปี 2018 เลยนะครับกี่ปีแล้วเนี่ยนะฮะหลายปี 6 ปีนะฮะนานเหมือนกันอ่ะแต่ก็ถือว่ากีฬามอเซ่นก็ยังคงเป็นทีมไทยที่สามารถครองความยิ่งใหญ่ไปได้นะครับชนะไป 3-0 เซตนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกแหละว่าถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวหลักนะฮะที่ของทีมชาติไทยเนาะแต่ก็นี่แหละเป็นชุดประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผลงานของเราก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมกว่าคู่แข่งในย่านอาเซียนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกีฬามออาเซียนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ส่งกันทุกทีมอะเนาะมันจะคล้ายๆกับซีเกมอะนะฮะที่แบบส่งบ้างไม่ส่งบ้างแต่อย่างเงี้ยรายการเนี้ยมีสิงคโปร์ส่งมานะฮะมีมาเลส่งมาแต่มาเลก็ส่งแค่ผู้ชายผู้หญิงไม่ส่งแต่อย่าง2ทีมใหญ่อย่างฟิลิปปินส์เวียดนามนี่แทบจะไม่เคยเห็นส่งมาแข่งเลยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ อาจจะเปลืองงบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็เลยไม่ส่งมาเลยนะก็มีแค่เนี่ยมีไทยอินโดก็ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็เหมือนกันนะครับก็เนี่ยมีไทยเนี่ยนะเหมาทุกรายการนะฮะไปหมดนะฮะ ก็ยินดีกับทีมชาติไทยที่ได้เหรียญทองในสมัยนี้ไปครองด้วยนะครับผมไปดูกันที่เกมในประเภททีมชายต่อกันเลยแล้วกันนะครับประเภททีมชายก็เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ทั้งสองทีมนี้ก็เจอกันมาในรอบแรกนะครับตอนนั้นไทยก็ชนะไปได้ 3-0 เซตแต่ว่าคุณแม่เอมม่านะครับโค้ชอนุเชษเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะกังวลนะที่ผมบอกไว้ว่าแกก็กังวลว่าอินโดเขาจะเก็บตัวหลักไว้หรือเปล่าแต่ดูจากฟอร์มกันเล่นแล้วนะชนะมาเลเซีย 3-2 ชนะสิงคโปร์ 3-2 เนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างหืดสำหรับอินโดนีเซียนะเขาก็บอกว่ามีตัวผู้เล่นชุด AVC Challenge Cup นะฮะแต่ก็ AVC Challenge มันก็เป็นตัว U20 มันก็อาจจะไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นตัวลีกก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะฮะชุดนี้ทีมไทยของเราก็ส่งผู้เล่น 6 คนแรกลงสนามนะครับนำมาโดยณัฐพลนันทะมือเซตนะครับผมบีหลังเป็นธนทัศน์ทวีรัตน์หัวหน้าทีมหัวเสา2คนนะครับวรินทร์คำชูแล้วก็อัศนพันธ์จันทจรนะครับบอลเร็ว2คนก็เป็นเบนจามินใจดีนะครับจับคู่กับจักริดจันไตรนะซึ่งเกมในแมตช์นี้ทีมไทยของเราก็ยังคงเล่นได้ดีกว่านะครับเซตแรกอาจจะค่อนข้าง สูสีหน่อยนะฮะจะหนืดๆนิดนึงนะฮะอาจจะค่อนข้างหืดจับหน่อยแต่ก็สุดท้ายก็มีปัญหาทีมไทยก็บล็อกปิดเกมน่าจะบล็อกโดยไม่บาเลนก็ จักริดนะฮะลูกสุดท้ายที่บล็อกได้ชนะไป 26-24 นะครับก็เฉือนๆไปนิดนึงแต่พอเราชนะเซตแรกปุ๊บหลังจากนั้นอินโดนีเซียก็เริ่มที่จะแผ่วแล้วเขาก็เริ่มปรับเกมเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เข้ามาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับทีมไทยของเราก็ยังคงเล่นได้ดีกว่าแล้วก็เราก็เริ่มเปลี่ยนตัวเซตมาใช้คงกระพันได้ด้วยนะครับในเซตที่2นะฮะซึ่งก็กลายเป็นว่าทีมไทยของเราก็เริ่มที่จะเล่นได้ดีมากขึ้นนะครับจนกระทั่งชนะไปนะครับใน2เซตถัดมานะครับ 25-16 แล้วก็ 25-16 คะแนนนะครับโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะครับเป็นธนทัศน์นะฮะทำไปได้18คะแนนด้วยกันนะครับรองลงมาเป็นอัศนพันธ์ทำไปได้16คะแนนนะฮะแล้วก็สถิติตัวเลขเนี่ย error ทีมไทย error ค่อนข้างเยอะนะ21แต้มนะฮะแต่ว่าอินโดนีเซียก็เยอะไม่แพ้กันก็18คะแนนนะห่างกัน2แต้มนะฮะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยของเราทำได้ดีกว่านะครับเรารุกได้40อินโดรุกได้26รุกได้น้อยนะรุกได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็บล็อกเราทำได้10นะอินโดบล็อกได้แค่6คะแนนนะครับก็เลยทำให้ทีมไทยของเราก็ชนะอินโดนีเซียไปได้ย้ำแค้นชนะไป 3-0 เซตเลยนะครับ 26-24 25-16 แล้วก็ 25-16 คะแนนนะครับทีมไทยก็คว้าเหรียญทองของการแข่งขันมาครองได้สำเร็จนะครับเป็นอีกหนึ่งสมัยหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็เล่นที่อุบลราชธานีนะครับตอนนั้นก็ได้แชมป์ได้เหรียญทองไปนะฮะชนะฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็รอบนี้ก็มาเล่นที่อินโดนีเซียก็ชนะเจ้าบ้านอย่างอินโดนีเซียไป 3-0 เซตคว้าเหรียญทองมาได้อีกหนึ่งสมัยซึ่งเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนักกีฬาที่ได้เล่นมออาเซียนที่อุบลก็คือบาเรนนะถ้าผมจำไม่ผิดมีแค่ธนทัศน์คนเดียวนะน่าจะใช่เพราะตอนนั้นตัวหลักจะเป็นทีมมกช.สุโขทัยนะฮะแล้วก็อมรเทพยังเล่นอยู่ด้วยนะฮะตอนนั้นนะฮะก็กลายเป็นตัวหลักของทีมนะครับมีน้องฮัมด้วยอีกคน ก็เป็นชนะของทีมชาติไทยที่เก็บต่ออินโดนีเซียไปได้นะครับย้ำแค้นชนะไป 3-0 เซตได้เหรียญทองมาครองได้อีกหนึ่งสมัยก็ยินดีกับน้องๆนักกีฬาทั้ง2ทีมนะทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงที่เราสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ในปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทีมชาติไทยของเราจะเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ยังไงก็ยินดีกับทีมชาติไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันกีฬามออาเซียน 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ